อันจงทางไว้ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับจงทางไว้เพิ่นย่างออกน้ำเน่ นะครับ อ่ามีทางแล้วเนาะ อ่าหลวงตาให้พรแล้วนะครับเคลื่อนนะครับค่อยๆไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับค่อยๆไปนะครับไปทีละน้อย
ลูกตาพูดกันเด้อ แล้วก็
เออ ไม่ออกเฮาโอ้มีไผมีเกลือหน่อยบ่
ไอ้ มิ
มาปูบอลใน
ไอ้ศาสตร์ น้อยแต่เฮาเนี่ยที่ปูอยู่ในบ้านเอาไปกองไว้ใส่เอามาปูนี่
ขาดแล้วครับ
เอาครับเคลื่อนมาเรื่อยๆนะครับขับเคลื่อนมาเรื่อยๆครับวน ให้ท่านวนขวานะครับ วนวนวนซ้ายขอโทษนะครับให้ท่านวนซ้าย ครับ ให้ท่านวนซ้ายนะครับ ค่อยๆไปครับพี่น้องเนาะ เอา
พัดมาหน่อย
ถอยหลังลงมายาย
ครับ พัดของมาทางพี่เออเอาอ่ะยับเข้ามาเกิดๆเด้อ เออ
ขยับเข้ามาใกล้ๆนะครับ
เออ อวยอวยขวาเลยเออ ทั้งคนอวยขวาไปเลยเออ นั่นแหละ
อ่าวนออกขวานะครับวนออกขวาได้เลยนะครับ
เอออวยอวยไปเลยเออ อวยวะจ๊ะ
อ่า สุลืมกระเป๋าเด้อกระเป๋าผู้ใดเด้อนะครับสุลืมนะครับกระเป๋านะครับ
อ้าวเป็นเต๋อพี่น้องเฮาไอ้คนเฮาหลายเนาะเออ
อนุโมทนาสาธุเออมากราบ
น้ำให้หลวงตาเป่าน้ำได้
อ่าวนพุ่นนะครับ
เลยครับ
โมเมนต์ว่านั่น
หาหาทาง
เป็นบุญเป็นกุศล
ซื่อๆได้
นะครับ
ครับผม
เออ เออเอาเดเดขึ้นมาสูงๆอย่าก้มหลายเออ
เออ
เออเนี่ยมึงหลวงตาน้ำก็ได้ว่าแม่นตะก้มไปเรื่อยๆเออย้อนลงไปไปปรณาสะกอนอ่ะเออหันแม่แม่นแหละแม่นแหละใจเย็นๆบ่บ่นี่ทางวิบากเนาะบ่นี่เนาะเอาบ่เป็นหยัง ทั้งทีละมันก็มีอุปสรรคแหน่จักหน่อยเนาะคุณแม่เนาะเออ
เอาวนขวาออกมานะครับ
มีอุปสรรคแหน่จักหน่อย เออ ทำบุญมาต่อบุญเออนั่นแหละ อ้าวจังแมนเออเอาไปเป็นน้ำมนต์นะมันเอาไปเป็นแนวอื่น เออ เออพูดอะไรลงโอ้ยหิวน้ำดึกขึ้นไปก่อนโอ้ยบอไปซื้อ
ขอความกรุณานะครับถอดรองเท้ากันนะครับเด้อ เอาไว้คู่ใครคู่เราอย่าหลงกันนะครับอย่าหลงกัน
เออ เออมากกะเก้อเวลามาวิทย์ทีละเออจังนางลง
เอออย่าหลงกันนะครับ
เออตามเหตุตามปัจจัยเนาะหลวงตาเพิ่นว่าเออ บ่แม่นว่าทางขี้ตมอยู่เขากับหมุนมาก
เอาแต่ใบมรณบัตรนะครับเนาะ อย่าเอาปัจจัยไปใส่ถุงหลวงตานะครับ
เอออันนี้นี่นี่นี่พอออกเพิ่นเอา เรือมาให้เฮา เออมาบอลพี่ละวิทวิททางวิบากขี่มาจักหน่อยก็ได้ เออหันน่ะแม่นน่ะแม่นน่ะเออ เออทางยาวเอาทางยาวเอาทางยาว
ถ่ายรูปแล้วเนาะ
เออเอาเอา
เก่าแก่เนี่ยแน่นอน
เออถวายใบปรณาสักก่อนผู้ใดอยากมาถ่ายรูปก็อีกเทื่อนึงถ่าสักก่อนผู้ใดอยากถ่ายรูปถ่ายภาพอ่ะ ใจเย็นๆเออ ไม่ได้ว่าโอ้อยากได้รูปไปติดข้างฝาเด้ผัดว่า
เออ
เออถ่ายรูปเอาไว้สักก่อนตอนนี้ถวายใบปรณาอย่างเดียว เดี๋ยวมันจะเปิดโอกาสให้มาถ่ายรูป
อ่าขับเคลื่อนมาเรื่อยๆนะครับขับเคลื่อนมา
เออ เอายกน้ำขึ้นน้ำได้ยกน้ำขึ้นน้ำได้ลูกตาเกาะน้ำน้ำได้ เออนั่นแหละจังแมน
อ่าขยับมาครับขยับขวาออกมาเลยนะครับ
เอ อ เออให้หลวงตาเกาะน้ำให้น้ำจังเป็นน้ำมนต์หลวงตาบ่ได้ปลุกเสกเลขยันเด้อมีแต่น้ำมนต์อย่างเดียวเด้อมีแต่น้ำ
เออขยับออกมานะครับ
เออผู้ใดย่างไปกลางทางก็หลงกินก็ว่าเป็นยังไง
อย่าเอาไปลอตเตอรี่เข้าไปหลวงตาพกนะครับ
เออว่าโอ้ยเดี๋ยวไปบูชาเรื่องหลงกินนะเพิ่นว่า
หลังคนประมาทเนาะอยากถึงเลขรางวัลที่หนึ่งเด้เพราะว่า
น้ำก็ยังหิวก็ยังพอได้กินได้เนาะ
ครับเอาลอตเตอรี่
นี่ละ เออ
ขับเคลื่อนกันไปเรื่อยๆนะครับ
เออแม่นแล้วแม่นแล้วเออใจเย็นๆเสียสละมาแล้ว
อ่าวนวนครับวนขวาออกมา
หลวงตาว่าผู้เสียสละเป็นผู้ที่งามเนาะเออเสียสละเวลามา เออตั้งใจรับเอาหลวงตาเคาะหัว เออน้ำให้หลวงตาเคาะน้ำไหน เออ มันมาถือเกเรเกเรไปซื้อได้ เออ เออเอาใจเย็นๆไหวจะให้เพิ่นไปตากไอ้ เพิ่นหนาวบอกก็ให้เพิ่นไปตากแดดไอ้เอา ปัดหางมาทางพี่ก็ได้เด้ออย่าไปตากแดดได้ เออปัดหางมาทางพี่ ปัดหางมาทางเสื้อเขาพี่ คือเพิ่นหนาวอ่ะ เอออันนั้นจังแมน พอแล้วหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเออผู้ใดทุกข์ผู้ใดยังแบบเบาบางนี่ตัวหลวงตาเพิ่นว่า เออเข้ามาเก้อๆเพิ่นซะก่อนจังโน้มตัวไปหาเพิ่น เออเข้ามาเก้อๆให้มันได้ที่ จังพรลงเออ เออกับกับเอาหลวงตาบ่เคาะเด้อเคาะแตะน้ำคุณแม่เออเรเรน้ำให้หลวงตาเคาะอันเนี่ยเออ นึกว่าสีมาถวายหลวงตา เออหลวงตา กระเป๋าเอกสารเฮากระเป๋าสตางค์ บัตรประชาชนหรือว่าไอ้นสสามนสสี่เฮาอย่าให้ดีเพิ่นเคาะให้ได้ เออ เออไม่ได้แตะน้ำได้แตะน้ำอย่างเดียว เออ ผู้ใดยืนผู้ใดนั่งบ่ได้เดินเข้าบ่ได้ย่างมาโดดได้ ผู้ใดพาเข้าพาหยังมาย่างมาค่อยๆก้มมา เออ ว่าห่อนเพื่อนนะโอ้ยย่างบ่ได้สามมือเพิ่นว่า เออตามเบิ่งเฮาเบิ่งพยานเฮาคือกันเด้อเออหลวงตาเพิ่น เออ อนุอนุโมทนาบุญนำทุกคนเออ ใจเย็นๆเอาเด้น้ำขึ้นไปมาถึงหลวงตาให้หลวงตาเคาะได้เออ เออย้อนเบอร์ซะก่อนย้อนเบอร์เพิ่นหน้าซะก่อนเออ เออหันแหละแม่นแล้วบัดนี้เออนี่แหละเพิ่นนี่แต่หลายก็หมู่เพิ่นนี่เอานี่ล่ะของแท้เออ แม่นแล้วแม่นแล้วเอาใจเย็นๆ เออ โอ้เออเอาแม่เอาแม่น้ำมูลคุณแม่ เออ เอาเอาเอา เอาให้หลวงตาคอให้เออเนี่ยเอาแล้วล่ะลูกเอาไปบัดนี้เออ อ่าใจเย็นๆ เออค่อยๆเข้ามาเออ ในไทยสอดทดไปฮอดอยู่อเมริกาพุ่นนี่ อยู่อยู่ทั้งอเมริกาอยู่ทั้งลำลูกกาเพิ่นก็เบิ่งเฮากัน
ครับพี่น้องญาติธรรมของเรานะครับที่ยังไม่ต่อยอด ครับเชิญได้ที่ครับเจ้าหน้าที่อบตนะครับ
นั่นแหละ ลูกเต่าเฮาอยู่เมืองนอกเมืองหน้าอยู่เกาหลกเกาหลีเห็นโอ้คุณแม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะบ้านเฮาเออนั่นแหละ เออ ผู้ใดอยากได้ถ่ายรูปคู่กับหลวงตากะถ่าซะก่อน อย่าเฝ้าเมื่อได้หลวงตาท่านได้ให้พรมาเฮ็ด เออหลวงตาท่านได้ให้พรอีกได้ถาฟังยอดซะก่อน เออแต่ว่าผู้ใดมีเวียก เบิ่งงัวเบิ่งควายกับเมื่อก็บ่เป็นเสือได้ เออ
ครับ
เออ เอาเข้ามาเข้ามาใกล้ๆสักก่อนมาใกล้ๆสักก่อนอย่าเฝ้าหยุดเออเอาไปปรณาปอนลง นั่นแหละเอาน้ำมาให้หลวงตาเคาะขึ้นยกขึ้นสูง
อ่าวนวนมาครับวนออกมา
ยกขึ้นน้ำเออนั่นแหละ อย่าปะน้ำได้เออต้องปะน้ำว่างลงเออไปเลยแบบนั้นนั่นแหละจังแมน เออฟังภาษาอุบลหูอยู่ว่าเนาะ ก็ทั้งอุบลก็ทั้งหย่อมันตัว เออ เออนั่นแหละนั่นแหละแม่นแล้วแม่นแล้ว เออผู้ใดเจ็บผู้ใดไข้ก็จะทุเลาเบาบางลงเนาะ เออ แม่น
ครับ ทางเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลยอดชาตินะครับ ให้ทางพี่น้องเรา นะครับขอพรกับหลวงตาก่อนแล้วค่อยเข้ามาถ่ายรูปหมู่นะครับ ครับเตือนกันไว้ด้วยนะครับ
เออนั่นแหละนั่นแหละแม่นแล้วแม่นแล้วเออ
ทางเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบล
ย้อนเบอร์ปอละหน้าสักก่อนเออนั่นแหละแม่นแล้ว
ยอดชาตินะครับ ครับรวบรวมเจ้าหน้าที่ไว้นะครับให้พี่น้องเราขอพรเสร็จ ให้ท่านเข้ามาถ่ายภาพนะครับ
เออแม่นแล้วแม่นแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านกำนันสมาชิกนะครับอบต นะครับให้มาถ่ายเป็นหมวดหมู่นะครับ รออีกแป๊บหนึ่งนะครับ
เออ
เอาขับเคลื่อนเรื่อยๆพี่น้องครับขับเคลื่อนมาเรื่อยๆครับ รอขับเคลื่อนมาเรื่อยๆครับ
เออ เออ อันนี้ใบปอละหน้าสะก่อนไฟดีน้ำขึ้น นั่นแหละ
เออ อันอย่าอย่าสู่ว่างขวดน้ำไปได้นะครับจะได้พัดลืม <laughs> เดี๋ยวจะได้พัดลืมนะครับ
อ่ายับ
ครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับทางเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลยอดชาตินะครับ
ยับเข้าไปเกลือคุณแม่ยับเข้าไปเกลือ อ่าปอนลงปอนลง
ให้ท่านเตรียมพร้อมนะครับ
เอ อจับน้ำขึ้น
ญาติธรรมเราใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
จับน้ำขึ้นให้หลวงตาเคาะ
มาถ่ายภาพรูปหมู่ นะครับ
จับน้ำขึ้นให้หลวงตาเคาะให้บัดนี้
รูปหมู่ ครับเข้ามาเป็นหมู่นะครับหมู่คณะ
เออเข้าไปเกลือหลวงตาเคาะไว้เด้อถึงอยู่ เออเข้าไปเกลือย่อขึ้นสูงน้ำหัน เออย่อขึ้นสูงจักหน่อย
เอาขับเคลื่อนมาเรื่อยๆนะครับขับเคลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ
เออ เออมาพี่ละมาหอดทางวิบากพี่ละ
ขับเคลื่อนวนขวาออกมาจะสุลืมเกิบเด้อครับเกิบได้
ยาง
ย้ำที่สุดนะครับ
เออยางเข้ามาสักก่อนเด้อยางเข้ามาสักก่อนเด้อ
เออจะสุลืมเกิบเด้อนะครับ จะน้อยเพราะว่ามาองค์การบริหารส่วนตำบลยอดชาติ เกิบค่อยก่อนคนละข้าง <laughs> คนละข้างนะครับ อืม
เออ
ครับเก็บไว้บนหมวดหมู่นะครับ
เอาย้อนเบอร์ปอละหน้าสักก่อน เอามาเกอเกอ
ครับ เอาใบโปรนาบัตรนะครับวางไว้ในที่ขันเออใส่ขันไว้นะครับแล้วก็น้ำครับยกน้ำ
ยกน้ำขึ้นสูงๆแน่คุณแม่เอออีกตัวนั้นเนี่ยบัดนี้ตัวนั้นเนี่ยบัดนี้
ครับ อ้าวครับ อ่านเข้ามานะครับ เอออย่าสุลืมนะครับเดี๋ยวอย่าสุลืมนะขวดน้ำของไผ่นะ เออขวดน้ำของไข่ของเรานะครับ
โอ้โอ้ของเพิ่นโอ้ว่าไปเจออ่าเดี๋ยวเพิ่นมาถวายเอง
ขยับเข้ามานะครับขับเคลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ
เอาน้ำให้หลวงตาก่อนหรอบอก
จะได้รวดเร็วนะครับ
ย้อนย้อนย้อนเบอร์สักก่อน เออฮันแหละ ฮันแหละเออนั่นแหละเบิ้งเออเบิ้ง
ครับ เอาใบปรณาบัตรวางเอาไว้บนบงขันเด้อนะครับเอาไว้ขัน
เอ อ
นะครับ
นั่นแหละเบิ้งมูประพฤตินั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลยอดชาตินะครับ รวมกันไว้นะครับรวมเป็นหมู่คณะ ครับ เดี๋ยวทางหลวงตาจะให้ถ่ายให้ถ่ายภาพนะครับเป็นหมู่คณะ
เออให้หลวงตาคอให้ยื่นออกมาเออ
ครับกลุ่มแม่บ้านกลุ่มอสม
เดเข้าไปนะมันเดเข้าไป
นะครับ
เออ
เข้ามาเป็นคณะเลยนะครับ
จักหัวเนาะเอาคำว่าดี เออเอาย้อนย้อนซะก่อนย้อนลง
อ่าขับเคลื่อนมาเรื่อยๆใกล้จะเสร็จแล้วครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
เดขึ้นเออนั่นแหละ ยื่นให้เพิ่นเออให้เคาะให้
ให้เดียว
โอ้ยยื่นเด้อเนาะเออเขาเอิ่นยื่น เออยื่นเข้าไปคุณแม่เออนั่นแหละ เออนั่นแหละเออเอากระเป๋าออกก่อนมันเออมันสิผิดเพิ่น เออนั่นแหละจังแมนมาดิโอ้ยนึกว่าจิถวายกระเป๋า โอ้ย
ครับอย่าเอาอย่าเอาลอตเตอรี่ไปให้หลวงตาเคาะเด้อ นะครับผมเห็นหลายคนอยู่ได้ไปเนาะจะได้ไปโอ้ยค่อยซื้อเลขแล้วเบิดเบิดละสองพันก็ให้หลวงตาเคาะให้แน่เพราะว่าเนาะขอบุญขอคุณโอ้ยหลวงตาก็บ่ได้เลยเนาะ
เออให้หลวงตาเคาะให้ลูกถ้าดื้อแล้วก็จะหายดื้อเออ
มีนะครับผมเคยเห็นเนาะ
นั่นแหละ
ครับเคยเห็นพี่น้องจังเว้าเนาะครับ
เลิกเลิกดื้อแน่นอน เออเอาสาธุ
อ่าตัวได้น้ำผู้ละผู้ละขวดเนาะนั่นแหละนะครับเอาไว้เป็นสิริมงคลเอาไว้อยู่บ้านนะครับ
เออนั่น หายดื้อแล้วไปไป
จากยามแดงหลวงตาจะได้พบหลวงตาอีกนะครับ
เออเอาใจเย็นๆเออ
เอาเข้ามาครับเข้ามา ครับเข้ามาเข้ามานะครับ
เออเอาเดน้ำขึ้น เอ้ยนั่นแหละ ยับเข้ามาใกล้ๆยันหนีห่างเพิ่นยับเข้าไปใกล้ๆพุ่น ไปปอนลง เออนั่นแหละจังแม่
อ่าน พนักงานอบตเอาน้ำมาให้อีกอ้าจบ
ยับเข้าไปใกล้ๆเออ
เนาะ เนาะเออนี่แหละคุณครูเนาะ
เออนั่นแหละแม่นแล้ว
เออครับทานน้ำได้น้ำพี่น้องครับไวเลยอืมทานอาหารเมื่อเช้าหลวงตาก็ให้
เออเอาเดลงมาเนี่ยเออนั่น
น้ำกันนะครับอืมพ่ออิ่ม อิ่มน้ำกันนี่แหละเนาะ
เออยืนยืนมาก่อนก็ได้
แม่น ลุงเสิร์ชจะทานไม่ได้ไหมลุงเสิร์ชนี่ย่านแต่ผู้อื่นจับแนมบังดู
เออมันมีอุปสรรคกันจังหน่อยนึงเด้อ
อืมย่านกำนันเราจับย่านนายกเราจับนะครับ
เออเข้ามาใกล้ๆจังเออเดินเข้าเข้ามา
เม่นได้ ครับ ไม่อยู่มองใดแล้วโอ้ยไหนเนาะ
แน่นอนว่าหอดเงื่อนนะเข้าปุย
เฮ้ยเด้อคันบ่เว้ากับบ่ฮู้จักพี่น้องครับคันบ่เว้ากับบ่ได้ยิน อืมคันได้ยินแล้วกับพี่น้องเฮานะครับ
เออเอาเดน้ำเดน้ำให้หลวงตาเคาะเดน้ำสู้น้ำขึ้น
ผู้ใดครับยังไม่ได้ ร่วมบริจาคนะครับบริจาค ครับ ทางพนักงานอบตยังรออยู่
เออ ตาบ่เห็นน้ำเอ
นะครับ
อเดน้ำขึ้นให้มันชัดเจนเออ อ่านแหละจังแมน ใบปรณาเพิ่นก็เก็บไว้
อันนี้อายผู้ชายนะครับถอดรองเท้าก็ได้อายเด้อนะครับครับวางไว้
ดี ใส่ถุงมาพอ เพิ่นย่านเปียก
เป็นที่ควรนะครับ
ที่หลวงตาให้มาถวายนี่โมเมนต์ว่าหลวงตาจะไปซื้อ
เก็บไว้นะครับ ผู้กลับออกมาเอาก็เอาของเจ้าของเด้อครับเกิบก็ได้
เอาเมื่อภาวนาให้เฮาอีกเด้ เออให้เฮาได้บุญหลายกว่านี้อีก
อย่าเอาของผู้อื่น ครับ
โมเมนต์ว่าเพิ่นเอาไปแนวไหนเนาะ
ของผู้ใหญ่เสิร์ชวานนี่คนละข้าง
เออ
บ่เป็นคนละข้างคนละสีครับ
เอาเมื่อภาวนาเนาะเออ
สีแดงกับสีเขียวเพิ่นเอาไว้ให้เอาเอาครับ
ภาวนาจิตเพิ่น เออเพิ่นใส่จิตภาวนาให้เฮา
ให้ได้ละ เพิ่นอยากได้
เฮามีชื่อมีเสียงเขียนอยู่ในหันแล้วญาติพี่น้องเฮาก็
หันแม่มาต่ออีกรอบสองบ่แม่บอก โอ
เออ้เอาเดน้ำเข้าไปคุณแม่เดน้ำไป
ยังหมอนได้น้ำบอก ได้สิเป็นยัง
เออ
รอบสองก็ได้นะครับบ่เป็นยังครับ
เอาย่อน้ำขึ้นอย่าว่างลงที่ละน้ำ
หลวงตาเพิ่นพิจารณาให้อยู่
เออนั่นแหละแม่นแล้วแม่นแล้ว
นะครับ
ว่างลงนะมันลืมในคน ไปเลยเลย
ผู้ที่บ่มีใบปรณาบัตรนะครับเข้ามาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
อ้าว ย้อนลงมานี่เดี๋ยวก่อนทาให้หลวงตาเบิ่งก่อน
จังน้อยผมว่าโอ้ยคอยกับบ่ได้ได้ใบละเอ้ยภาวะนะครับ
เดี๋ยวก่อนเด้อ
เข้ามานะครับมาต่อมาต่อแถวกันนะครับ
ก่อนอ่าให้หลวงตาคอน้ำให้เออนั่นแหละแม่น
มื้อนี้เป็นว่าเร็วได้นี่เนาะ
เอาน้ำเอาน้ำให้หลวงตาเคาะ
เร็วมากๆนะครับ
อ่านละเออ
ถ้าทำเป็นแถวเป็นระเบียบ
เออ
เวลาถ่ายภาพมันก็สวยงามนะครับ
แม่นแล้วแม่นแล้ว เออยับเข้าไปเก้อๆหลวงตาว่าเออแค่นี้ห่างเพิ่น
เก็บภาพ ไว้นะครับ
ยับเข้าไปเก้อๆพุ่นละ เอ
อันตาเอา
อ
ผู้ชายเนี่ยผมสังเกตอยู่เลยอยากมัก
ยางมายางมาพี่ละ
อย่าเพิ่งได้เด้อหลวงตาฉันน้ำก่อน
จะคัดแต่ท้ายอยู่คุ้ม
ใกล้ๆค่อยเดิน
ครับ
ๆผู้ชายนี่
เข้า
ครับให้หลวงตาฉันน้ำก่อนครับ
ผมผม เมียนบ่อายบ่ให้เกียรติผู้หญิงเนาะ
อ่าอย่าเพิ่งได้เด้อครับ
เออครับเอาสาธุนำกันให้ได้ละ
นิมนต์ฉันครับปู่
เพิ่งพาอาศัยผู้หญิงนี่แหละเนาะ
นิมนต์ฉันแล้วปู่ ครับอย่าเพิ่งได้เด้ออย่าเพิ่งได้หลวงตาเด้อ
โอ้แม่นบ่อายบ่ อืมแม่นแม่นเอานะครับ
เออ
เห็นหน้าพี่น้องบรรดชาตินะครับยิ้มยิ้ม ยิ้ม จิต
โอเค
ให้ฮู้กันไว้เด้อว่าหลวงตาเพิ่นอิริยาบถที่เพิ่น
เปิด หาหาได้ได้
หลวงตาแล้วหลวงตาแล้วก็ว่าอยู่ได้
สันน้ำหรือว่า
เราว่า
เออพับผ้าไม้สิเฮาก็
ป้าตัวพี่น้องบรรดชาติขึ้นมาหลายแท้เราว่า
งดถ่ายภาพไว้ซะก่อนเนาะเออ
สาธุบุญเนาะพี่น้องเฮาใจศรัทธาพี่น้องเอ้ยนะครับอืมเพิ่นบ่ได้ว่าว่ามาแล้วต้องได้ทานได้ผมว่าครับ
เดี๋ยวมันสิเป็นภาพบ่งาม ออกไปสู่สายตาชาวโลก เออมันบ่แม่นแนวอื่นดอกเออ
ยอมือใส่หัวก็ได้บุญแล้วปีนี้น้องเอ้ยนะครับ
บ่แม่นแนวอื่นเด้อเออ
อืมคะเลมคะเลมเนาะมาเห็นหน้าเห็นตากันครับ
เออเอา อย่าลืมอย่าลืมย่อนใบปรณา อ่าเออนั่นแหละ เออ
อ่า ผู้ที่ถ่ายภาพเดี่ยวภาพคู่ก็มีเอาครับบ่เป็นหยังเบ้าทินละวันถ่ายให้ได้เราอะเนาะอืมท่านผู้สาวงามแล้วถ่ายได้เบ้าทินฮะ <laughs> เออไอ้ผู้สาวงามอยากถ่ายได้เราอะเออเอานั่นแหละครับ
เออ นั่นแหละ
ทางนายกเราวัน
อ้าว
ยิ้มอยู่ตลอดเราเห็นพี่น้องเฮามาเฮ็ดบุญศีลกินทานนำโอ้ยเราว่าปีหน้าสิบ่มีบ่เราว่าเนาะ
เอางอแล้วงอแล้วไก่เบิดแล้ว
ปีหน้าเพิ่นสิบ่มีบ่เฮ็ดแบบนี้ครับหลวงตาเนาะครับจักเท่าใดล่ะหลวงตาเพิ่นก็บ่ได้ครับ
ผู้ใดโศกผู้ใดไข้เจ็บไข้ได้ป่วยกับทุเลาเบาบางลงเด้อ
บ่ได้หยุดจักมือ ครับ ไปตามกิจนิมนต์ทุกวัน
เอาน้ำมากินไปเดิม
นะครับตามกิจนิมนต์ทุกวัน
เอ
อ่าใกล้จะหมดแล้วนะครับ
อันนี้ เออแม่นแล้วแม่นแล้ว นั่นนะ ยกน้ำขึ้นให้หลวงตาเคาะให้หาหลาจังแม่นเออ เออเอา ใจเย็นๆใจเย็นๆมอแล้วเฮามอแล้ว โอ้เหลือแต่ท่านผู้นำมาท่านผู้นำปิดท้ายอ้าวว่าเป็นเหลือท่านผู้นำเคาะแล้วจะถ่ายรูปเลย เคาะแล้วบ่ เคาะแล้วเออเคาะแล้วไปคุณแม่ได้แล้วน้ำ น้ำมนต์ได้แล้วได้แล้ว เอาไปดื่มเอาไปกินเด้อ
อันนี้ของ
โอ้น้ำข้นมาโอ้ยไปใส่เครื่องหิงพระมันเอาไว้แต่ว่า เอาไปกินเด้อเออ เออกิน อ่า เอาตามหลังเข้ามาลูกโอ้ กลัวกลัวโดนกลัวโดนตี เออยังโมโหเรื่อง เออย้ำเข้าไปเกินเกินสะกอน
ครับใกล้สิหมดแล้วครับ เดี๋ยวประมาณสิบกว่าท่าน
ย้ำเข้าไปเกินเกิ
ครับสิบกว่าท่าน
นเออเอาดีนะเออหันแหละเอาสาธุ
หันเมฆเจ้าจิโต้รอบสองอีกบอก เออลืมเอาน้ำเอาต่อรอบสองก็ได้นะครับ
เออ
อืมครับ
มีทุกข์มีไข่มีโศกมีหยังให้ทุเลาเบาบางลง
ต่อรอบสองก็ได้นะครับ
ดังหลวงตาคำ
หลังคนพันลืมเอาน้ำไปกลับมาเอาน้ำไปอีกรอบบ่เป็นหยังครับ
เออคำอวยพรของหลวงตานะเนาะเออ
อืมบ่เป็นหยังพี่น้องเฮาเนาะใครได้กะ
มายึดเอาคำ
ครับจิตใจใส่ศรัทธาน้ำกันนะครับเฮ็ดบุญศีลกินทานน้ำกันนี่แหละ
เออ เออ
ครับ หมู่คณะนะครับ
เออแม่แล้ว
ทางองค์การบริหารส่วนตำบลยอดชาตินะครับเตรียมไว้นะครับท่านปลัดท่านนายก พนักงานเจ้าหน้าที่โรง พนักงานเจ้าหน้าที่ครับองค์การบริหารส่วนตำบลยอดชาตินะครับ
เอาใจเย็นๆใจเย็นเออ
มาถ่ายภาพ
เออเดน้ำขึ้นไอ
เข้ามาถ่ายภาพเป็นหมวดเป็นหมู่นะครับ
เดน้ำขึ้นท่านเอาให้หลวงตาคอให้เอาเดน้ำขึ้น ปอนปอนน้ำไปเพิ่นให้เพิ่นข้อระบอกน้ำหันเออหันแหละมันจังแม่น เอาปุ๊บปุ๊บโลกเองมาได้ได้ต้องให้มันเคาะเออ คือว่าเฮ้ยของแท้บ่เนาะ
ล้างเลยจีโอ้ยลูกเนี่ย
เออเออใจเย็นๆเออ นานละบัดนี้จังแมน เมื่อหอนเพื่อนเพิ่นว่าเฮ้ยเคาะแล้วหรือบ่เคาะเนาะเพิ่นว่าได้เออ เออ เออนั่นแหละ
อ่าพี่น้องเข้ามาครับไปเรื่อยๆถอดรองเท้านะครับถอดเกือบเตะได้ไอเด้อเสื่องไว้เกือบเตะนะครับเสื่องเสื่องไว้จักหน่อยอืมออกมาบัดสิเป็นคนละข้างป่านผู้ใหญ่เสิร์ชพุทธครับ อ่าเข้ามาครับเข้ามา ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะ อืม ครับผู้ยังบ่ทันผู้ใดบ่ได้น้ำมนต์ครับเอาน้ำมนต์เข้าอีกรอบสองก็ได้นะครับบ่เป็นหยัง ครับ หลวงตาพระเมตตาแล้วล่ะ นะครับ ครับน้ำทั้งนี้กับนี่นะครับเด้อน้ำทั้งนี้ยังเหลืออยู่ประมาณ แปดเก้าขวดนะครับ เออเอาพอประมาณนะพี่น้องนะครับเด้อ เอาพอประมาณครับประมาณขวดสองขวดไว้แบ่งคนอื่นบ้างนะครับ อ่าใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว
เขายังไม่ได้
เข้าไปครับขยับเข้าไปนะครับขยับเข้าไป
หนังลอยตะก่อน หนังลอยตะก่อนหนังลอยตะก่อนอ้วนหนังลอย ร้านยายแย้ม ร้านยายแย้ม ร้านยายแย้มดูหนังลอยแต่นี่ก่อน หนังเก๋ เราไม่ได้ยิน นี่ก่อนอีสาน
หลังคนเพิ่นบอกว่าเอากระเป๋าไปให้หลวงตาเคาะคนหน้าภาวะมันจะได้โชคหมาน <laughs> หลวงตาบอกเคาะนะครับ <laughs> เนาะ เออหลังคนบอกว่าเอากระเป๋านี่นะไปให้หลวงตาเคาะเพราะว่า คนจะได้โชคได้หมานเพราะว่าโอ้นี่นะครับหลวงตาคนเนาะ อืมนั่นแหละครับให้เฮาหาเอาพี่น้องครับหากินหาทานเฮานี่ละสัมโพธานได้ ยอดรวมเนาะโอ้จ้ะ โอ้ยอดรวมนะครับขึ้นมาและได้พี่น้องนะครับหน่วยสิบร้อยพันสามหมื่น สองพัน หกร้อย ยี่สิบบาทสาธุนำกันโอ้ยน้องพี่น้องเนาะ ยังตึ้งตื้มขึ้นไปเรื่อยๆพี่น้องแน่ยังไม่ได้นิ่งอีกอยู่อ้าวครับ ต่อยอดกันไปเรื่อยนะครับ
เอาก็ต้องนำมา พี่เวียงไปอย่างหัว นับไปมันเดืองได้แค่ลูกขึ้นมา
อากาศ ถ่ายต่อเต้
เอ๊ะนี่ก็ได้
แม่มาถ่ายเร็วๆแม่มาถ่ายสักก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
หันหน้ามาแม่
แม่มาถ่าย
เออน้ำก็เอาประมาณขวดสองขวดนี่แหละครับจะเอามาหลายๆได้ครับจะได้ประจิบ มันสิล้นเอาเข้ามาไอเข้ามาครับ เข้ามานะครับ
เดี๋ยวถ่ายกับแม่สักก่อน
เอายกน้ำให้หลวงตาข้อให้ด้วย นั่นแหละครับเป็นสิริมงคล เฮาไว้อยู่บ้านอยู่เฮือนพี่น้องเนาะจากน้ำเลยครับหลวงตาพระกสิมาอีกครั้งหนึ่งฉะนั้นนะครับมาเฮาก็ได้โอกาสเฮาก็ขอพรหลวงตานี่แหละครับ ขยับครับหมุนออกไปเรื่อยๆนะครับหมุนขวามือเด้อนะครับขวามือ ไปเรื่อยๆนะครับ ครับทางเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับยอดชาติท่านปลัดท่านนายกทีมงานนะครับ เข้ามานะครับเข้ามาเตรียมพร้อมนะครับ เตรียมพร้อม
คนนี้ก็สอง
บอกว่าเป็นยางเขาเล่นเขาเล่นจะเอาสามสองนี่พอดีละ <laughs> เออครับสองพอดีละอย่าเอาสามนะครับ เอาสามมันคือจุ๋ม เนาะ ท่านปลัดกับท่านปลัดคนยังเอาหนึ่งเนาะ อืมให้เอาสองเอาไว้ปากไว้อยู่ปากปากนั่นเอง <laughs> เอานะครับเข้ามานะครับ ปัญหาบ่เป็นหยังเนาะ อืมครับ เอื้อเฟื้อเผื่อเพนำกันนี่ละครับ ครับนำใบโอ้ใบปวารณาบัตรก็เต็มขันพอดีพี่น้อง ป้าด ครับเห็นพี่น้องบ้านยอดชาติเนาะครับน้องมาที่แรก
เออไปส่งไปส่ง ไปส่ง
แล้ว ผมค่อยพิจารณาเด้อ
พอเด้อบางพอเด้อ อย่าเว้าเดี๋ยวเด้อ
ฝากซ่องในเด้อซ่องบ่าวถินคนภูไทยเด้อ
ฝาก นั่นเห็นบ่เอาฝากซองได้เด้อสะเด้อฝากเฮาไปเบิ่งได้เด้อ
ฝากเข้าไปดูหน่อยเด้อ
ซองไว้เลยนะลืมแล้ว บ่าวถินคนผู้ไทย
เออบ่าวถินคนภูไทย
อยู่กกอกอย่าเว้าดังหลาย
ฝากเข้าไปดูหน่อย ไม่ต้องกดติดตามก็ได้กดเข้าไปดูก็ยังดี
ผู้ใดบ้านเลยเดี๋ยวนี้ เซ็งซื่อเซ็งซื่อก็ได้ผู้ใดเนาะ เบิดบ้านเลยบ่
หลวงตาลากลับก่อนละครับ
โอเค ฮะ ที่เหลือไปเรียนเลยบ่ เต็มเลยเนาะ มาแต่ที่เลยเลย ไม่ใช่ชื่อเดียวนะ ให้กกอกกกตูมมะนาวมันนะย้ายไปทางตั้งแต่บ้านนางพี่เนาะทางนาแก่ไปที่ก็ได้เนาะ
ดีเลย
ไปนี้เคลื่อนอยู่บ่บ้านยาศาสตร์ เคยเคยกับบ้านยาศาสตร์อยู่บ่ บ้านนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ้านนะบ่
อันนี้
เป็นบางพญา อันนี้ลาว
เราเราอุบลค่ะ
ลาวบนโอ้โห ลาวลาวบนมามาเออนี่นี่
อุบลคือกัน ผมอยู่โขงเจียม
ฮะ
ผมอยู่โขงเจียม
บ่
ย้ายมานานแล้วเนาะ
โอ้
อันนี้ผมก็เสียเมืองย้ายมา
ย้ายมาไกลเนาะ
ย้ายมาตาม ภรรยาได้สามสี่ปีแล้ว
ปู่ย่าตายายพามา
เอ่อผมจะ
แมนให้น้องอ่านล่ะ